สวัสดีครับทุกคน มาทำปุ๋ยหมักกัน บำรุงลูกบำรุงผล ไม่เน้นไนโตรเจนนะครับ ไม่มีไนโตรเจน เน้นน้อยมาก เราจะใช้ให้มันเน้นโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสครับ ส่วนผสมก็มี หญ้าแห้งสับนะ แล้วก็แกบเก่า แล้วก็ขี้งัวหมักที่ อาทิตย์ก่อนทำไว้ แล้วก็มี แกบดำ แล้วก็หัวอาหารไก่ไข่นะ เน้นนะไก่ไข่ แล้วก็มีรำเป็นส่วนผสมนิดนึง คือไม่ได้เน้นไนโตรเจนนะ เน้นให้ลูก ติด ลูกทนนะครับ แล้วก็มีน้ำหมักชีวภาพ ผสมกากน้ำตาล นี่ทำไว้เป็นชั้นๆนะ แล้วก็ราดน้ำกันไป เอาพอมันมากันนะ ไว้มาลองมาดูกันนะ เพราะตอนนี้มะนาวกำลังออกดอกออกลูกเล็กๆ กลัวว่าเขาจะไม่ติด ก็เลยต้องทำปุ๋ยสูตรนี้ เอาแค่พอใช้ทำบ่อยๆ แต่ร่มลมตกกำลังดีแหละครับ หนาวเพิ่งจะหมดไปเมื่อวานนี้เอง ก็คนให้มันเข้ากัน แล้วเดี๋ยวจับใส่กระสอบ เดี๋ยวดูความชื้นก่อนนะความชื้นน่าจะยังไม่พอ เพราะว่าเขาเป็นของแห้งน่าจะต้องใส่น้ำเยอะหน่อย เน้นสีเหลืองอย่างเดียวเลยครับ หญ้าเหลืองๆหญ้าแห้งแล้วก็ขี้งัวแห้ง แล้วก็แกบเก่าแกบเก่านะ ไม่ได้เน้นไนโตรเจนนะย้ำนะเอาแบบ ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม น่าจะพอได้นะความชื้นขนาดนี้ ขี้งัวต้องหมักไว้นะไม่งั้นมันเป็นก้อนนี่ได้หมักไว้แล้วมันก็จะแห้ง นุ่ม ร่วน ไว้มาติดตามนะครับว่า ผลจะเป็นอย่างไร ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ